สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อนะคะ ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะทุกท่าน นี่พาทุกท่านมาชมนะคะ อันนี้เป็นบังเกอร์ค่ะ อันนี้จะเป็นฐานกรุงเทพนะคะ ฐานกรุงเทพ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นวิวค่ะ ของอำเภอเขาค้อเรา จอนนี่แฟมิลี่ก็กำลังเก็บภาพบรรยากาศนะคะ วิวข้างล่างค่ะทุกท่าน มองไปนี่คือเห็นถนนข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นเป็นบังเกอร์นะคะ บังเกอร์ อนุสาวรีย์จะอยู่ด้านนู้นนะคะไออนุสรณ์จะอยู่ด้านนู้นนะคะ ตอนนี้แดดกำลังได้ที่เลยค่ะทุกท่านนะคะใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่ามานานแล้วนะคะ มาอีกนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ